สวัสดีครับพี่น้องป้องกกและป้องปาย มื้อนี้มีโนมาแนะนำเมนูซุปหน่อไม้ได้ ซุปหน่อไม้อีสานบ้านเฮานี่แหละอืมอันนี้เราก็มีหน่อไม้หน่อไม้เราก็ไปต้มใส่ยานางก่อนไหลก่อนที่เราสิมาอ่าเฮ็ดนะครับแล้วก็คั่วมะเผ็ดข้าวคั่ว กระเทียม หัวหอมอ่ะแล้วก็ตำนะครับก็คลุกเคล้าได้เลย อันนี้ก็ง่ายๆพี่น้องบ่มีหยังหลายแค่มาตำตำตำใส่กันก็ เหมือนเราตำส้มตำคล้ายๆกันนะครับ ใส่ผงชูรสใส่หมัก เผ็ดใส่อ่าน้ำปลาปลาร้านะครับก็ ปรุงตามรสชาติที่เราต้องการนะครับทุกคน บ่ได้ยากอันนี้ ลองชิมเบิ่งแหน่สักหน่อย รสชาติก็ยังบ่ได้ปานใดเราก็สิเอ่อเอาเติมหยังใส่ก็ได้นะ เติม มันบ่ค่อยคักปานใดอะเติม น้ำปลาใส่นะครับ เติมปลาร้าใส่อีกนิดนึง ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ของง่ายๆนะครับ ทุกคนง่ายๆไผก็เฮ็ดกินได้แนะนำให้เฮ็ดกินเด้อแบบ โอ้บ่อยากเว้า พิเศษเราใส่งานำนะ ใส่งาด้วยนะครับทุกคน ใส่ข้าวคั่ว อันนี้ก็ใส่ปกติอยู่แล้วนี่ เราก็ต้องตำแบบให้มันมีน้ำเยอะๆแบบนี้ มันจะได้แบบเอาข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะลงแล้วก็กิน โอ้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟไปเฮ็ดเบิ่งเด้อไผอยากนั่น